ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทรอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับ ประจำวันที่หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปนะครับ แต่เราจะใช้ไพ่พระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดี ทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เราก็จะเน้นเฉพาะในเรื่องของการงาน การเงินความรักและก็ปัญหาอุปสรรคนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับ ชาวราศีนะครับเมถุนนะครับ ก็จะโดดเด่นนะครับ เกี่ยวเรื่องของการงานนั่นเองนะครับนะเพราะว่าตนุรักของเราจะไปอยู่ในเรือนของการงานนะครับ ถือว่าดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงิน นะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยเราจับไม่ได้เลย เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยท่านเดินครบทุกราศีเลยสองวันครึ่งเดินสองวันครึ่งเดินสองวันครึ่งเดินก็เท่ากับว่า นะครับมันเป็นรีลาเฉพาะตัวนะครับ เรื่องของการเงินของชาวราศีเมถุนเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นทุกราศีนั่นแหละนะครับนะอยู่ที่ว่าถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยท่านก็จะคอยสังเกตได้ว่าถ้าดาวจันทร์ท่านไปอยู่ในภพดีเรือนดีช่วงไหนนะครับมันก็จะเฮงนะครับถ้าเกิดช่วงไหนไปเจอดาวไม่ดีเจอดาวศัตรูนะครับเจอเรือนกาลกินีการเงินท่านก็จะมีปัญหา แต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะแค่ นะครับจุกจิกสองวันครึ่งสองวันครึ่งผ่านอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะท่านจะบอกภาพรวมยังไงว่าเออสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยนะเงินนะครับจะทำยังไงให้ให้โดดให้เด่นนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ได้ไพ่ห้าเก้าโอ้อ่าไพ่นี้ไพ่ดีนะไพ่ห้าเก้าก่อนเอาความหมายของห้าเก้าก่อนนะครับอันนี้ก็เรื่องของความรู้ศักยภาพนะครับเต็มคาราเบลเลยนะครับห้าเก้าถือว่าเป็นเลขที่นะครับดีนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของวิชาความรู้นะครับความถนัดสิ่งที่เราถนัดนะครับแล้วดาวห้ามาจากภพไหนก็คือดาวห้าเนี่ยท่านมาจากราศีธนูนะครับก็คือมาจากเจ้าเรือนคู่สัญญา นะครับแล้วก็มาจากราศีมีนนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานที่เราเรียกว่ากัมมะแสดงว่าการเงินของคุณนะครับจะเกิดจากนะครับความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณนะครับยิ่งมีองค์ความรู้มากขนาดไหนมีความชำนาญนะครับเกี่ยวกับงานของคุณมากเท่าไหร่นะครับจะยิ่งส่งเสริมเนี่ยนะครับให้การงานของคุณเนี่ยดีเด่นแล้วก็ปังนะครับด้วยความที่มีดาวพระเก้าดาวเกตนะครับเป็นดาวศรัทธานะครับบางคนก็นะครับจะมีการเสริมลักษณะของดวงเคล็ดต่างๆสวดมนต์ไหว้พระทำบุญอะไรก็ว่ากันไปก็จะยิ่งเสริมนะครับให้เรื่องของการเงินเนี่ยยิ่งดีนะครับก็แสดงว่า นะครับความรู้ความสามารถศักยภาพคุณมีอะไรคุณก็ใส่ให้เต็มที่นะครับจะทำให้คุณเนี่ยนะครับได้เงินได้ทองนะครับและมันเกิดจากคู่สัญญาด้วยนั่นก็หมายความว่านะครับคุณเองก็อาจจะต้องขายงานนิดนึงนะครับว่าเออเรามีความรู้เรามีศักยภาพด้านนี้นะความรู้เราสามารถที่จะช่วยเหลืองานคุณอะไรยังไงได้ไหมอ่าไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆแล้วนะมันจะเข้ามาหาเราเองนะครับเราต้องนะครับนะมี มีการติดต่อเข้าไปหานะครับถ้าเกิดว่ามันตรงล็อกตรงจังหวะอะไรเงี้ยเราก็จะนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินขอให้คุณมีความเชื่อมีศรัทธานะครับนะในความรู้ความสามารถของคุณจะนำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตานะครับแสงที่ขึ้นไปลักษณะประมาณนี้เป็นการบ่งบอกนะครับว่าขอให้คุณเนี่ยตั้งใจนะครับแล้วก็ ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดทำให้คุณประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันนิดหนึ่งนะครับชาวราศีเมถุนนะครับ เรื่องของความรักก็ยังคงมีปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับเหตุผลก็เพราะว่า นะครับดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองของคุณนะนะครับไปอยู่ในภพเรือนไม่ดีนะครับเราเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณไปอยู่ในราศีพฤษภ นะครับในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่าความเสียหายนะครับอุปสรรคต่างๆนะครับแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นก็หมายความว่าชาวราศีเมถุนนะครับยังไงก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของคู่สัญญาในลักษณะต่างๆคู่ครองต่างๆที่เข้ามานะครับนะมีเกณฑ์ที่จะนำเรื่องปัญหาเดือดร้อนอะไรมาให้มากกว่านะแนะนำว่าคนโสดควรอยู่เฉยๆคุณอยู่นิ่งๆไปก่อนดีกว่านะครับเข้ามาก็แค่คุยเฉยๆเป็นแค่คนคุยไปก่อนนะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจ นะครับแล้วก็บางคนก็แก้เคล็ดนะครับด้วยต่างคนต่างอยู่กับคู่ครองนะครับบางทีมันมีปัญหามันตึงๆอะไรประมาณนี้นะก็ต่างคนต่างอยู่นะครับหรืออยู่ คนละบ้านหรืออยู่คนละห้องก็ได้นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เอ่อมันจะมี safe zone ส่วนตัวนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนจะไม่ยุ่งจะไม่ก้าวก่ายในเรื่องของส่วนตัวกันและกันส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะ มันค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อ ท่านจะ แนะนำยังไงนะครับนะเกี่ยวเรื่องของความรักมีสาเหตุมาจากไหนอะไรยังไงนะฮะ ห้าสองนะครับ คือคู่ห้าสองเนี่ยมันเป็นดาวคู่ธาตุนะถามว่าเป็นภพดีไหมก็ถือว่าดีแต่ว่าห้าสองเนี่ยมันเป็นลักษณะของการค่อนข้างนะครับเขาจะ เอ่อเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับหวังดีประสงค์ร้ายนะความหมายอ่ะคือหวังดีอ่ะเราหวังดีอ่ะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราหวังดีเขาเขาจะชอบในสิ่งที่เราคำว่าหวังดีประสงค์ร้ายหลายๆคนเนี่ยที่มันเกิดเนี่ยคือบางทีเรา เราไปคาดหวังนะครับบางสิ่งบางอย่างกับกับคู่ครองกับคนรักของเราว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้บางทีแบบ แฟนเขาเขาอาจจะไม่พร้อมอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่พร้อมเพราะว่าอย่าลืมพลังแฝงคือเลขเจ็ดนะห้าบวกสองเป็นเจ็ดเนี่ยเจ็ดแปลว่าโทษทุกข์ไง นะครับแล้วคู่ธาตุเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่พ่อลูกนะครับก็คือพูดง่ายหวังดีนั่นแหละหวังดีแต่ว่ามันมันอาจจะหวังดีเกินไปอ่าหรือมันอาจจะใส่ใจเกินไปหรือมันอาจจะไปยุ่งกันเกินไปอ่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะก็แน่นอนเกี่ยวเรื่องของการงานเพราะดาวพฤหัสมาจากเรื่องเรื่องเรื่องของการงานนั่นเอง คือแล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตด้วยนะครับช่วงนี้มันคล้ายๆกับว่าไอ้ที่มันมีปัญหาตึงกันเหมือนเราเข้าไป ละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวนะครับนะของคู่ครองเราแฟนเรานะครับหรือเราไปครอบงำความคิดหรือเราไป เอ่ออาจจะเป็นว่าเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเรารู้มาก่อนเราอะไรมาก่อนอะไรประมาณนี้เราก็ไปตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเบ็ดเสร็จให้เขาเลยโดยต้องไม่ให้เขาคิดเลยอะไรแบบส่วนใหญ่จะเกิดจากคนที่อายุห่างกันเยอะๆนะบางทีเรามีเราอายุอาจจะมากกว่าแฟนสักยี่สิบปีอย่างเงี้ยนะครับนะ มันก็เลยส่งผลให้บางครั้งก็เหมือนจะไปครอบงำชีวิตเขาเนาะนะครับซึ่งซึ่งเราก็ต้องดูวัยด้วยนะครับดูวัยด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ที่หวังดีจริงๆนะครับเราหวังดีกับคู่คู่เราจริงๆหวังดีกับแฟนเราจริงๆอยากจะให้เขาประสบผลสำเร็จจริงๆแต่ด้วยความที่ว่ามัน มันไปหวังดีผิดคนเนี่ยนะเขาต้องถามเขาว่าเขาต้องการหรือเปล่าหลักกันง่ายๆเนาะคือถามเขาเราหวังดีกับเขาเนี่ย เขาเขาอยากได้หรือเปล่าเออถ้าเขาอยากได้เราก็ค่อยแต่ถ้าเกิดเขาไม่อยากได้ อ่าไอสิ่งนี้เราก็ไม่ทำก็ต้องถามในสิ่งที่เขาอยากได้เขาอยากได้อะไรอ่าอะไรประมาณนี้ก็แต่บางคนเนี่ยนะครับไม่เอาฐานจริงๆนะคือไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เอออันนี้ก็น่าปวดหัวนะนะอยากจะให้ไปทำงานช่วยกันอะไรประมาณนี้อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำเอ่อแนะนำให้ไปเรียนนู่นพิเศษนู่นนี่นั่นเพื่อจะได้มีรายได้ก็ไม่ทำอะไรสักอย่างอันนี้มันก็เกินไปนะครับก็คือมันก็ต้องช่วยกันอันนี้คือหมายถึงคนที่พร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะอันนี้ก็คือแนะนำกันได้แต่บางคนคือไม่เอาเลยอ่ะคือเอาเปรียบอย่างเดียวอ่ะคือ ฉันจะอยู่เฉยๆเนี่ยเธอมีหน้าที่เลี้ยงดูฉันอย่างเดียวเนี่ยโอ้โห อันนี้นะคุณต้องปรับ mindset อย่างเดียวเพราะถ้าคุณอยู่อย่างนี้นะ โอ้โหผมบอกได้เลยว่ามันมันไม่ได้อ่ะนะครับมันไม่ได้นะอ่ะไพ่ก็ประมาณนี้เคารพสิทธิ ซึ่งกันและกันและกันนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเรื่องของการงานนะครับนะเรื่องของการงานก็เหมือนเดิมนะดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพฤหัสบดี นะครับนะดาวเจ้าเรือนการงานไปไหนก็มันก็ไปไม่ดีอะนะไปอยู่ในราศีพฤษภเขาเรียกว่ากรรมะไปวินาศ นะก็คือประมาทในการใช้ชีวิตอ่าบางครั้งก็ไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับบางครั้งก็ เอ่อเรียนมาอย่างนะครับได้งานอีกอย่างอะไรเงี้ยหรือทำงานไกลไกลถิ่นฐานไกลบ้านเกิดนะ นะครับก็คือพูดง่ายว่าเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่หรือฝืนใจทำจำใจทำอะไรเงี้ยนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นเป็นประมาณนี้นะก็คือแบบ เอ่อที่ใช่ นะครับก็ไม่ได้นะที่ได้ก็ไม่ใช่นะเกี่ยวเรื่องของการงานแล้วพยายามระมัดระวังนะครับเรื่องความน้อยอกน้อยใจนะครับความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับเราทำงานแทบตายนะครับเวลาตำแหน่งมาไปโปรโมทให้เด็กตัวเองอย่างนี้เออเหอนะตอนต้นปีอ่านะแนะนำเธอทำเต็มที่นะฉันช่วยเธอสนับสนุนเต็มที่นะพอมีตำแหน่งมาเอาไปปีหน้านะครับนะอันนี้มันมีจำนวนจำกัดมีได้แค่ที่เดียวอ้าวแล้วที่ทำงานเราทำอยู่คนเดียวล่ะแล้วคนที่มาเสียบมันคือใครนะมันจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ลาออกก็ตกงานยาวเลยนะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกนะครับเพราะว่าความเป็นธรรมไม่เกิดกับคุณแน่นอนด้วยความที่ดาวพฤหัสอยู่เรือนวินาศดาวพฤหัสเป็นดาวครูนะครับเป็นดาวคุณธรรมเมื่ออยู่ในเรือนวินาศคุณไม่มีความเป็นธรรมในวิถีชีวิตของคุณนั่นเองนะถ้าเรารู้เท่าทันดวงเราก็จะได้วางแผนถูกนะครับว่าเราจะยังไงนะครับนะอ่อนอ่อน หน่อยก็ดีนะเพราะว่าเหมือนเขาตั้งธงมาแล้วอะนะครับปีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอปีหน้าเราก็ได้นะครับเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายก็ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อท่านจะแนะนำยังไงบ้าง นะครับนะ มันเกิดจากอะไรอ่าแปดสี่นะครับหลอกลวงนะครับ หลอกลวงตั้งแต่ต้นนะครับให้ความหวังมาตั้งแต่ต้นแล้วเราเองก็นะครับไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้นะครับนะ นะครับเนี่ยแปดกับสี่เนี่ยเขาเรียกว่าหลอกลวงมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้ไม่มีคำว่าจริงใจสักยึดสักอย่างเลยครับนะจะทำอะไรยังไงนะครับมาหลอกลวงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้ความหวัง everything jingle bell ทุกอย่าง นะครับนะให้คุณระมัดระวังไว้นะครับมันไม่มีความจริงใจนะครับนะหลอกลวงเรื่องอะไรอ่านะแปดสี่เนี่ยมันเป็นคู่หลอกลวงอยู่แล้วและหลอกลวงเรื่องอะไรเรื่องตำแหน่ง ราหูเนี่ยท่านมาจากราศีกุมท่านมาจากภพสุภะ นะเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งหรือความหวังอะไรต่างๆนะแต่อย่าลืมนะฮะว่าดาวพระพุธเองนะครับท่านเองก็มาจากในราศีกันที่มาจากเจ้าเรือนพันธุด้วย นะครับนั่นก็หมายถึงว่าเราเนี่ยนะครับโดนโดนแบบโดนหลอกใช้อะนะอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับบางทีก็แบบพูดให้ความหวังนะ พูดให้ความหวังพูดให้อะไรประมาณนี้นะครับคุณดูให้ดีคุณเช็คให้ดีว่าหัวหน้าคุณนะครับเขาเป็นคนยังไงถ้าเขาเป็นคนมีคุณธรรมอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่มีคุณธรรมนะครับนะคุณก็ออกมาห่างๆดีกว่านะมันจะกลายเป็นเครื่องมือนะครับหลอกใช้อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็พยายามยิ้มให้นะยิ้ม นะเราต้องเฉยนะตามตามตามไพ่เราต้องนิ่งนะนะครับนะเออเราต้องนิ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะถูกใบหน้าอันสวยงามนะครับนะเย้ายวนทำให้เราเอง นะครับหลงเข้าไปได้เหมือนกันนะครับนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับแต่เอาล่ะถ้าเราคิดว่าทำงานตามหน้าที่เราไอ้ความหมายทำงานตามหน้าที่มันทำปกติอยู่แล้วแต่ที่มันมีปัญหาก็คือว่าเขาให้เราทำมากกว่าปกติแล้วก็มาให้ความหวังเราอ่าประมาณนี้นะจะเกิดเราโดยธรรมดาเนี่ยเขาจ้างมาเราทำงานเราก็ต้องทำงานตามปกติของเราอยู่แล้วแต่ไอ้ที่มันมีปัญหาคือ นะมันมากกว่าปกตินั่นเองนะครับที่จะทำให้เรามีก็มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกนั่นเองพยายามพยายามป้องกันไว้นะครับให้มาเตือนประมาณนี้นะอ่ะต่อไปนะครับปัญหาและอุปสรรคนะครับคืออะไร นะครับปัญหานะครับ ก็ดาวอังคารนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคนั่นแหละนะอุปสรรคไปไหนทับลักอย่าลืมว่าอังคารมาจากเรือนลาภผลผลประโยชน์ รายได้ปัญหาคุณเกิดจากการคาดหวังของผู้หลักผู้ใหญ่ คาดหวังเป้าคาดหวังความสามารถพิเศษของเราความศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างของเราเขาคาดหวังว่าคุณจะทำให้เขาได้ นะครับอารมณ์ก็คล้ายๆกับว่าเเราจะจ้างคนนี้เข้ามาทำงานแล้วเขาจะสามารถทำยอดให้เติบโตเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับคือคาดหวังอ่ะหลักๆเลยปัญหาที่ชาวราศีเมถุนก็คือว่าเขาคาดหวังในความรู้ความสามารถของเรานั่นก็หมายความว่าตัวคุณเองก็ต้องมีความชัดเจนว่าศักยภาพคุณนะครับมีเท่าไหนทำอะไรยังไงได้ทำได้เท่าไหนมันมีเงื่อนไขอะไรแล้วถ้าเกิดเป้าหมายจะไปถึงตรงนั้นจะต้องมีปัจจัยอะไรส่งเสริมอะไรคุณก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นเหยื่อนะครับนะเขาเรียกแพะ นะพอไม่ได้อ่ะคนนี้ไม่เก่งปลดออกอะไรประมาณนี้นะเพราะดาวอังคารท่านมาจากเจ้าเรือนอริและมาจากเรือนลาภผลเนี่ยแล้วมาทารักสำหรับชาวราศีเมถุนนะยังไงคุณก็ต้อง save ตัวเองไว้หน่อยนะครับนะถ้าอะไรที่เราไม่ชำนาญ เราก็อาจจะเป็นผู้ช่วยก็ได้ไม่ต้องเป็น head ไม่ต้องเป็นหัวหน้านะแต่อะไรที่เราชำนาญแล้วเราคิดว่าเราทำได้ก็ต้องให้เข้าใจแผนนะครับของผู้บริหารว่าเป็นยังไงอ่าถ้าเราทำได้ก็ไม่มีปัญหาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อท่านจะแนะนำ นะครับอย่างไรโอ้โห เจ็ดสองนี่คือเอ่อเขาเรียกว่าปวดปวดหัวแล้วกันนะไพ่ปวดหัวแล้วกันนะเออคือ เจ็ดสองเนี่ยมันเป็นไพ่กังวลอยู่แล้ว นะครับมันเป็นไพ่กังวลเป็นไพ่ไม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 ่เชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ ทู่ซีทำนะครับนะก็ไพ่มาเตือนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าไอ้ที่ว่ามัน เอ่อปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวเราเองประมาทนั่นเองนะครับนะแล้วแล้วมันจะจะมาเสียใจทีหลังนะครับเหตุผลก็เพราะว่าดาว ดาวเสาร์เนี่ยนะครับท่านมาจากเรือนมรณะไอ้คำว่าเรือนมรณะเนี่ยมันแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับดาวจันทร์เนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนการเงินก็แสดงว่าเราทำไม่ได้ตามเป้าที่เขา นะครับตั้งไว้ นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่มั่นใจนะอันนี้มันสอดคล้องเลยนะอะไรที่คุณไม่มั่นใจคุณก็จะต้องแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงหาผู้ช่วยนิดนึงนะหรือทำอะไรก็แล้วแต่แจ้ง แจ้งหัวหน้าเป็นระยะระยะปัญหาทุกขั้นตอนบอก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 เพราะอย่าลืมว่าก็ให้เขาช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับบางทีมาแบกภาระให้เราคนเดียวนะคือถ้าเรารายงานสถานการณ์นะครับตลอดอะไรประมาณนี้เขาอาจจะมองว่าเราจุกจิกก็จริงอ่ะแต่ว่ามันไม่เกิดความเสียหายกับบริษัท นะปัญหาคืบหน้าอะไรยังไงคุณต้องคอยแจ้งคอยบอก นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างแบบไม่ใช่แบบรอนิ่งเงียบแล้วก็รอ เขาเรียกว่าน้ำบ่อหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับอย่าแบกภาระแบกความรู้สึก เข้ามาตัวเองนะครับดูอย่างไพ่เนี่ยเห็นไหมมือกุม หน้าผากเนี่ยคือเหมือนเราแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแก้ด้วยการไม่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่างที่ผมบอกไปนะทำอะไรยังไงแจ้งแจ้งตลอดแจ้งตลอดมันจะได้แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนั่นเองนะครับอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านใดสนใจจะเรียนไพ่พระศิวะมหาเทพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผมเปิดสอนทุกวันนั่นเองนะครับนะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูทรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ